รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
เสียงใครมากดกริ่งเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยกดแบบเนี้ย
เดี๋ยวจันไปดูให้นะคะ
ไปด้วยกันนี่แหละปะ
มาทำอะไรที่นี่
ฉันมาตามหาผัวฉัน ผัวฉันอยู่ไหน แกเอาผัวฉันมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
นี่เธออีกแล้วเหรอ ถ้ายังจะมาเอะอะโวยวายอย่างเงี้ยฉันจะแจ้งตำรวจจับนะ
ตีเนี่ยมันแย่งผัวฉัน ปล่อยผัวฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอามา
ยิ่งหายไปไหน ยิ่งไม่ได้อยู่ที่นี่
น้อย อย่ามาทำตอแหลได้เลย คิดจะง่าผัวฉันมาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว พอเห็นเขาเป็นรองผู้ว่าหน่อย ก็ใช้มารยาทำให้เขากลับมาหา โอ้ยอีดาด้าน
ที่นี่ไม่มีผัวเธอหรอก ถ้ายังจะเอะอะโวยวายอย่างเงี้ยนะ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับเธอเดี๋ยวนี้เลย
ทุย ทำเป็นผู้ดีนะอีแก่ มึงช่วยอีจันจับผัวกูใช่ไหม เปิดประตูนี่นะกูบอกให้เปิดประตูมึงเอาผัวกูขึ้นมาเปิดประตู
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน เธออย่าลืมนะว่าลูกของจันก็เป็นตำรวจเขาคงไม่ปล่อยให้คนอื่นมาด่าว่าแม่เขาเสียหายแบบนี้หรอก เธอจะออกไปเองหรือจะให้ตำรวจมาลากคอเธอไป
นี่ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอไอ้แก่ ได้
ออกไปนะฉันบอกให้ออกไป
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
ออกไป
ออกไปไงอีจัน มึงกล้าทำกูเหรอ
ฉันบอกออกไป
ไอ้จัน มึงจำไว้เลยนะ เฮ้ย
ฉันเคยเตือนจันแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับเขาแล้วดูสิเนี่ยผัวเมียเขาจะเลิกกันเพราะความหึงหวงไม่เข้าเรื่องเนี่ย พง พงจะว่าอะไรไหมถ้าแม่จะขอให้พงษ์ช่วยจัน
ถ้าผมช่วยได้ผมก็ยินดีครับ
พงต้องกันจันออกจากรองผู้ว่าคนนั้น
คุณแม่หมายความว่า
แม่อยากให้พงมั่นกับจันไว้ก่อนอย่างน้อยๆอ่ะคนพวกนั้นจะได้ไม่มายุ่งกับจันอีก ถ้าเขารู้ว่าจันมีคู่มั่นแล้วจริงๆ
คุณจิตคะ
ไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะจัน เรื่องนี้ ฉันจะจัดการเอง
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน